อ่าทุกคนพามาดูริมน่านนะคะ ริมน่านจังหวัดพิษณุโลกนะคะ วันนี้พี่สุพามาเที่ยวจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งเป็นจังหวัดที่พี่สุอาศัยอยู่นะคะ นี่เป็นริมน่านนะคะ ริมแม่น้ำน่านนะคะ แล้วก็ สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพนะคะ สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ เป็นประโยคหนึ่งที่อยู่ในคำขวัญเมืองพิษณุโลกนะคะ พามาเที่ยว นะคะ มาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้าง นะคะ สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพนะคะ สวยงามมากๆ มีน้ำ อ่าอยู่ ริมน้ำน่านนะคะ สองฝั่ง ก็บรรยากาศจะสวยงามนะคะ จะสวยงาม ทุกคนจะเห็นนะคะ ทุกคนจะเห็น บรรดานกนะคะสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ อยู่ริมน้ำน่านนะ ด้านโน้นก็จะเป็นนะคะ เป็น เป็นอีกด้านหนึ่งนะคะ ที่สวยงาม ไปแล้วเพื่อนๆเห็นไหม อ่า นกน้อยนะคะ ไปเลย จะเป็นธรรมชาติมากๆ เราจะพากันเดินไป ดูแม่น้ำน่าน นะคะ